ฮัลโหล test test หนึ่งสองสาม test วันนี้อยู่กับเกมหมาเกมเดิมครับเกมหมาเกมเดิม กิจกรรมมาอีกแล้วครับผมกิจกรรมมาอีกแล้ว มันสามร้อยหกสิบเลยอ่ะถ้ามันร้อยหกสิบนี่ยังพอโอเคอ่ะนี่สามร้อยหกสิบเลยนะคุณสามร้อยหกสิบอ่ะ นี่ค่าแรงอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยเนี่ยอ่าครับผมโอเคครับผมสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมอยู่ผมพี่เอเคเหมือนเดิมนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับผม แน่นอนครับตีห้าหลังจากกิจกรรมผ่านมา สองสาม วันและไม่มีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มนะครับผม ทุกคนคงเดาได้อยู่แล้วแหละครับผมว่ามันจะว่ามันจะต้องยัดกิจกรรมมานะ ครับผมวันนี้เรามาเราจะมาสรุปกิจกรรมที่เข้ามากันในรอบนี้กันนะครับผม เราเปิดกันที่กิจกรรมแรกเลยนั่นคือกิจกรรมไอ้ผลึกคริสตัลนี่นะผมนั่นก็คือเป็นกิจกรรมสุ่มนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เรียกได้ว่าจะเป็นกิจกรรมที่แพงอยู่นะครับผม แล้วเรามาดูของรางวัลกันดีกว่านะของรางวัลนั่นก็คือแขน แขนฟิลของเอ่อตัวของเสียวอู่อาวุธลับนะครับผม แล้วก็เป็นหินสองร้อยเนาะที่จะให้เลือกแยกได้แล้วก็ของรางวัลก็เหมือนเดิมครับผมจีปาถะต่างๆลูกแก้วหินอ่าอันนี้พอน่าสนอยู่ หน้ากากขา เออก็นี่กระดูกเฉพาะสาม สามกล่องให้เลือกเหรออืมอาวุธลับต่างๆนะครับผม จิตนะครับผม ก็เป็นของจีปาถะเรื่อยเปื่อยนะผมกระดูกเอ้ยไม่ใช่สีไส้กรอก เอ่อไส้กรอกสามร้อยนี้แต่ว่า คือมันเป็นกิจกรรมที่แพงนะผมถ้าใครไม่ได้ เล่นเสียอู่อาวุธลับหรือว่า อะไรก็ข้ามได้นะผมอ่ะอันนี้ข้ามได้ข้ามเลยนะ เออผมก็ไม่น่าสุ่มเหมือนกันกิจกรรมนี้เพราะว่ามันแค่แขนแขนฟิวอ่ะเราไม่ได้เล่นเอ่ออาวุธลับกันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เราเล่นเป็น Sp ซะมากกว่าเนาะ อ่ะและกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือกิจกรรมอัญเชิญแบบเลือก rate ได้นะผมคือเราสามารถเลือกตัวละครได้นะผมว่าเราอยากได้ตัวละครตัวไหนแล้วเราเพิ่ม rate มันตู้เพิ่ม rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะผมตู้เพิ่ม rate จะเป็นตู้นี้เนาะ เอส เอส อาร์ จะมีโอกาสเพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อนๆขาดตัวไหนอยากได้ตัวไหน ก็มาจัดกันได้มีถังอูถงด้วยนะเออมีถังอูถง เอส เอส อาร์ ด้วยเออ มังกรขาวที่ยังจำเป็นอยู่สำหรับใครที่เล่นทีมตีกระดูกหรือว่าใน พี วี พี ต่างๆนะผมก็น้องก็ยังโหดอยู่นะครับผม มีม้าน้ำมีตัวเสียวอู่แล้วก็มี ผีเสื้อปีศาจนารีสมุทรแล้วก็ตัวของต้าหมิง คันสอนก็มีนะผมสายค้อนก็มีหมดเลยเนาะเออน่าจะมีหมดเลยแหละทุกตัว เอ๊ะ อาวุธลับ เหมือนกับ ถังซาน เอ่อถังซานสำนักถังไม่มานะเออไม่มีในนี้นะครับผม ก็ใครอยากได้ตัวไหนก็เลือกเลยสมมุติเออผมเอาเป็นน้องถังอูอ่ะถังอู แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเลือก เอส พี เนาะ อ่ะ เอส พี ตอนนี้นะผมสายโจมตีหนักเรามาส่งประกวดกันด้วยกันสามตัวเรามีน้องหกปีนะผมและเรามีปู่กระบี่และเราก็มีถังห้าวนะครับผม ตัวต่อไปสายปีกนะผมสายปีกเรามี ตัวประกอบถังเฉิน เอส อาร์ เอ่อ เอส พี นะครับผมแล้วก็เป็นน้องเสือนะครับ ตัวควบคุมวันนี้มาด้วยกันสองตัวนะผมนั่นก็คือปีบีตรงกับถังซานเทพสมุทรนะผมสาย support เรามีหลงหลงนะครับผมสายป้องกันเรามีออสการ์นะครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้หนึ่งตัวในนี้นะ เลือกได้หนึ่งตัวเหรอ ไอ้ยา ต้าหลิวเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับต้าหลิวเนาะเพราะว่าเบต้าจีนรู้สึกมันมีเหวนอะไรมาไม่รู้แล้วบวกกับต้าหลิวเปิดแหวนเก้าก็รู้สึกกลับมาติดเบต้าอยู่มั้งช่วงนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะต้าหลิวเป็นตัวละครที่น่าลงทุนครับผม อีกตัวหนึ่งถ้าเราเลือกได้นั่นก็คือตัวของถังห้าวก็น่าสนใจ นะครับเผื่อใครที่ยังไม่มีคอน เอส พี ดีๆก็ผมแนะนำว่าถังห้าวนะผมตีกระดูกคือแรงมากอ่า สายปีกเอ่อผ่านก็ได้ครับผมควบคุม ปีวีปีวีตรงกับถังเทพก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ผมแนะนำเป็นปีวีตรงเนาะเอ่อ buff แรงกว่าส่วนหลงหรงก็ขึ้นชื่อนะผมเรื่อง buff ก็น้องคือที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่า เลือกได้หนึ่งตัวก็แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนชอบเลยนะผมผมก็อาจจะเลือกเป็นถังห้าวอ่ะ เพราะว่าจิตผมยังไม่เต็มอ่าแล้วก็ใช้ตัวแบบตัวพิเศษนะผมไม่ไม่ใช่ใช้แบบตัวม่วงเนาะแต่ว่าเราสามารถเอาตัวม่วงเนี่ยไปแลกได้อยู่นะผม อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูร้านค้า เออเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกมากเลยนะผมที่มันไม่มีแพ็คสิบเก้าบาทมานะ What? ในรอบนี้นะครับผมไม่มีแพ็คสิบเก้าบาทมาให้เพื่อนๆทุกคนซื้อนะผมมันจะสตาร์ทเลยหกสิบเก้า เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็มีให้เราซื้อได้ด้วยเอ่อ แปดหมื่นเหรียญทองเนาะได้สามตัวนะผมอ่ะซื้อไปสุ่มคำๆสี่ร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็ตัว หนึ่งพัน นะครับผม โอ้โหแล้วก็มีเป็นเพชรนะเพชรก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ได้ยี่สิบตัวนะครับผมอ่า แล้วก็อันนี้ใช้ตัวม่วงแรกก็ เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ไอ้นั่นเท่าไหร่เนาะ <laughs> ไม่อยากอยากให้เก็บตัวม่วงไว้ดีกว่าเพราะว่าถ้าตาม step ถ้ามันเทพซีหลัวมาปุ๊บอะแล้วมันก็จะมีอาอินมาต่อเออถ้าผมจะไม่ผิด อ่ะนี่นี่ก็คือของในตู้ที่เป็นตู้เอ่อตั๋วเนาะ อ๋อจำกัดแปดสิบใบกันคนแรกพลาดเนาะเออ จำกัดซื้อแปดสิบใบเองเหรอ เดี๋ยวนะ คือจำกัดแปดสิบใบต่อวันหรือเปล่าหรือว่าแบบ อันนี้แลกได้แปดสิบใบคือแม็กซิมัมเลยอ่า อืมแปลกจังเลย อ่ะแล้วก็ไอ้นี่เป็นตู้ของกิจกรรมไอ้นั้นเนาะที่เป็นผลึกอ่ะนี่เราซื้อได้หนึ่งแปดแปดอ่าซื้อไปคำๆสิบเก้าบาท หกสิบเก้านะฮะแล้วก็นี้เป็นตัวที่เอาเอ้ยที่มาเอาเพชรซื้อได้เนาะ สองพันสี่ เอ้ย สองพันสี่สิบ ได้ยี่สิบได้ยี่สิบเอ็ดอันอ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าอืมไม่มีแพ็คที่กดตั๋วเนาะอันนี้กล่อง อ่าประมาณนี้ ก็เน้นย้ำอีกคำนะครับว่าใครไม่เล่นเสียอูรัดก็คือข้ามได้นะผมอ่า อ่า ยังไม่หมด ใจเย็นทุกคนมันยังไม่หมดมันยังไม่หมด เรามาที่หน้าโบนัสครับ และเรายังมีกิจกรรมเติมเงินต่อเนื่อง อันแน่ มันเอากิจกรรมมาล่อ <laughs> นี่คือถ้าเราเติมครบวันละสามร้อยหกสิบเนาะเติมต่อเนื่องเจ็ดวันก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดประมาณ สองพัน สองพัน สองพันห้าร้อย มั้งเออประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผม ได้เป็นตัวน้ำเต้านี่นะผม น้ำเต้านี่คือมันจะอัปเดตคุณสมบัติวงวงแหวนบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ สามสิบ ครั้งแรกของทุกวันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop แหวน ห้าหมื่น ปีอ่าววานอืม โอ้ยภูมิแพ้ขึ้น อ่าแล้วก็นี่ตัวต่างๆเนาะเพิ่ม แหวนล้ำค่าอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส drop เพิ่มขึ้น แล้วก็พอหนึ่งแดงก็ทุกวันในป่าชิงโตเนาะเราสามารถซื้อรอบเพิ่มได้ฟรีสี่รอบโอ้ฟาร์มได้วันละแปดอะ โอ้โห ดีนะ <laughs> ดีนะเราเพิ่มคุณสมบัติอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็สามสิบครั้งแรกของทุกวันจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop แหวน ห้าหมื่น ปี อืม โอ้โหเมื่อหลอมอุปกรณ์ฝึกทุกครั้งที่ใช้ เอฟ พี จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบแต้มโอ้ แต่ว่านี่เพิ่มเตาหลอมด้วยเนาะ ก็เอาไว้ถ้าผม มีทุนนะครับผมเราก็จะเอามารีวิวกันนะครับผม แต่ไม่รู้มีหรือเปล่า <laughs> มาสามร้อยหกสิบเลยอ่ะถ้ามันร้อยหกสิบนี่ยังพอโอเคอ่ะนี่สามร้อยหกสิบเลยนะคุณสามร้อยหกสิบอ่ะ นี่ค่าแรงอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยเนี่ย อ่า และกิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ เออปวดหัว ก็ คือถ้า ใครเซิร์ฟใหม่ก็ มันก็คุ้มค่าสำหรับการเปิดเนาะเออมันก็คุ้มอยู่แหละ ที่เป็นตู้เพิ่ม rate นะไอไอตู้คิตตันอ่ะอาจจะไม่คุ้มอืม เออไปตู้เพิ่ม rate ดีกว่าเนาะเลือก เอส พี ที่เราชอบแล้วก็บึมบัมซัมเบ้เลยอืม แต่ต้องเน้นย้ำเน้นย้ำกันอีกครั้งนะผมเรายังมีกิจกรรมสามปีรอเราอยู่นะผมแล้วก็ยังมีตัวเทพซิลหลัวนะผมที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะชอบกันนะครับอ่ะ ก็โอเคนะผมและนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะผมก็อ่ามาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะครับผม <laughs> งานยังทำไม่เสร็จเลย บ๊ายบายครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม